สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ <laughs> มื้อนี้แม่ขาวอยู่สวนจ้ามาเก็บยางค่ะ พี่น้องมาตั้งแต่ตี 2ค่ะ ตอนนี้ก็6 โมงครึ่งพอดีค่ะ เก็บแล้วๆจ้ะพี่น้องกำลังเอาไปเข้าร้านค่ะ เอาล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้กะ แม่ขาวขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้มีเนื้อหาสาระอิหยังหลายดอก แต่ว่าก็อยากมาเว้า คิดฮอด ย้อนคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องนั่นล่ะค่ะ อยากมาเว้า จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า แล้วก็มีโฆษณาก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะ <laughs> กดไลค์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาจ้ะ เพื่อที่ว่าโฆษณาตรงนั้นมันก็จะมาเป็น มันก็จะสามารถสร้างรายได้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องนี่แหละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้แหละจ้า อย่าลืมนะจ้า กดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ